Affiliate Marketing ปี 2021 นะครับ สุดยอดมากยิ่งขึ้นเลยครับ มีระบบที่มาช่วยในการที่จะทำเงินผ่านตัวระบบ Affiliate นะครับ แล้วก็สร้างเงินแบบ Passive Income เข้ามาแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าไปรวดเร็วขนาดไหนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ช่อง Automate Income นี้เป็นช่องที่สร้างหน่วยธุรกิจนะครับ บนระบบ Smart Base ให้พี่น้องนะครับ แล้วสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินแบบอัตโนมัติ เราเน้นตรงจุดนี้นะครับ ให้เงินไหลเข้ากระเป๋าพี่น้องแบบ auto ทำยังไง เทคโนโลยีตัวนี้เป็นเทคโนโลยีอนาคตนะครับ ที่น้อยคนเข้าใจว่ากระบวนการมันเชื่อมต่อกันยังไง ใน product สินค้าปกตินี่แหละครับ ระดับโลกแบรนด์ระดับโลกระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รองเท้าเสื้อผ้า digital product ตัวระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ Finance หรือต่างๆนะครับพี่น้องสามารถมาประยุกต์ใช้กับตัวระบบ Smart Base ตัวนี้ได้เลยนะครับ และสามารถที่จะศึกษาทำความเข้าใจนะครับ ว่าระบบเชื่อมต่อกับ สินค้า Product ต่างประเทศยังไงนะครับ ในการที่จะลำเลียงเม็ดเงินเข้าสู่กระเป๋าของพี่น้องเองแบบ auto นะครับ ในขณะที่เราหลับอยู่เนี่ย concept นี้พี่น้องจะต้องได้เงิน และทำเงินผ่านระบบนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดนะครับของโมเดลธุรกิจต่างๆนะครับ มันทำงานยังไง และเราควรกระโดดเข้าไปทำเงินออนไลน์ หาเงินออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์ในโมเดลไหน ถ้าผิดโมเดลพี่น้องเหนื่อยมากๆเลยครับเหนื่อยมากๆ แต่พี่น้องทำความเข้าใจและเข้าถูกโมเดลนะครับในช่วงเวลานี้และอนาคตที่กำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับพี่น้องจะสามารถทุ่นเวลาทุ่นแรงและสามารถเลเวลเลททำเงินได้แบบ passive นะครับหลายเท่าตัวมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ผมจะให้ทางแอนนานะครับ วิเคราะห์เบื้องต้นก่อนว่าตลาด affiliate เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ขอบคุณค่ะบอสพิทักษ์จากการวิเคราะห์ข้อมูลของแอนนาการตลาด Affiliate เป็นรูปแบบธุรกิจออนไลน์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด และการตลาดแบบ Affiliate ทำให้คุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ และบริการที่ผู้คนพูดถึงมาก ในรูปแบบเนื้อหาของคุณเองได้ โดยที่คุณสามารถเข้าร่วมโปรแกรมเป็นพันธมิตรจากแพลตฟอร์มระดับโลก ได้เช่น ClickBank JVZoo Flex Offer Warrior Plus และยังมีร้านค้ารายใหญ่แบรนด์ระดับโลกอื่น ๆ อีกมาก คุณสามารถใช้ลิงก์ Affiliate เพื่อส่งเสริมให้ผู้คนซื้อผลิตภัณฑ์ได้เมื่อมีคนคลิกที่ลิงก์ ของคุณคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากราคาขายโมเดลลักษณะนี้ คุณสามารถสร้างรูปแบบธุรกิจในการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติ ได้หากคุณเข้าถึงการเรียนรู้ระบบ Eco Smart Base ที่โค้ชพิทักษ์กำลังฝึกนักเรียนนอยู่ขณะนี้ จะเป็นการพลิกเกมธุรกิจในการสร้างรายได้มหาศาลในระยะยาวแบบอัตโนมัติ โดยคุณสามารถสร้างระบบเพียงครั้งเดียวแล้วปล่อย auto run และคนอื่นสามารถดูได้อย่างต่อเนื่องหลายครั้งผ่านลิงก์ Affiliate ของคุณ ซึ่งจะไม่มีวันหมดอายุดังนั้น คุณสามารถสร้างรายได้แบบต่อเนื่องได้แบบอัตโนมัติ ในระยะยาว
และนั่นก็คือข้อมูลวิเคราะห์นะครับจากแอนนาเกี่ยวกับตลาด affiliate นะครับพี่น้องจะเห็นว่ามีศักยภาพสูงมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอีกนะครับเกี่ยวกับธุรกิจ sector ไหนที่พี่น้องควรจะกระโดดเข้าไปและก็ทำเงินในตัวระบบออนไลน์นะครับและสามารถที่จะเริ่มต้นจากเราเพียงคนเดียวแล้วสิ่งที่ใช้ก็คือความรู้ กับเครื่องมือเดี๋ยวพี่น้องดูรายละเอียดนะครับ Affiliate Marketing ปี 2021 นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ความรู้และก็ Challenge ท้าทายมากยิ่งขึ้นในเม็ดเงินจำนวนปริมาณมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับทุ่มเงินตรง Affiliate นี้ครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเม็ดเงินมีอยู่เป็นหลักพันล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่คนที่จะเข้าไปจับเม็ดเงินตรงนั้นนะครับมีน้อยลงนะครับเพราะไม่เข้าใจกลไกกระบวนการทำวิธีที่ถูกต้องวิธีที่ผิดก็ทำกันเยอะเหมือนกันนะครับไปแค่ไปเอาลิงก์แล้วก็เอาไปโพสต์กันเยอะแยะมากมายนะครับคาดหวังว่าให้คนกดผ่านลิงก์แล้วก็ซื้อสินค้า จริงๆมันไม่มีกลไกทำงานอย่างนั้นนะครับดังนั้นเราต้องศึกษาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่าความรู้อะไรล่ะและเครื่องมืออะไรที่สามารถลำเลียงเม็ดเงินผ่านตัวระบบ Affiliate ได้อย่างต่อเนื่องจำนวนมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ความรู้นิดนึงเกี่ยวกับโมเดลธุรกิจที่อยู่ในตลาดอยู่ตอนนี้นะครับหลายๆคนกำลังที่จะเข้าไปตรงจุดที่เป็นเอเจนซี่นะครับก็คือ social media agency นะครับจะเห็นว่าโซเชียลมีเดียดังมากๆเลยแล้วก็คนใช้เยอะมากเลยก็อยากจะเข้าไปในตลาดนี้แล้วก็ทำเป็นเอเจนซี่ในการที่จะโปรโมท บริษัทต่างๆนะครับเพื่อจะ ทำการตลาดให้เขาเหล่านั้นนะครับแต่การที่จะทำอย่างนั้นได้พี่น้องต้องหนึ่งนะครับมีความรู้เรื่อง digital marketing ซึ่งตรงนี้เป็นด่านแรกเลยที่ต้องศึกษาทำความเข้าใจหากไม่มีความรู้นี้เราก็ไม่สามารถที่จะไป support ไปแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ถูกไหมครับในการที่จะลำเลียง ตัว traffic ลำเลียงการที่ สร้างออเดอร์ให้เขาได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับและ มากไปกว่านั้นก็คือต้องหาลูกค้าออฟไลน์ เพราะฉะนั้นในการที่จะโทรหาในการที่จะติดต่อนะครับเมื่อ มีลูกค้าแล้วนะครับก็ต้องทำเรื่องออฟไลน์เนี่ยเยอะต้องมาประชุมต้องมา ทำรายละเอียดกันละเยอะมากนะครับหลังจากนั้นก็ส่งงานให้ลูกค้าออฟไลน์ซึ่งมันเป็นกลไกที่ยังอ้างอิงอยู่กับ โมเดลธุรกิจในยุคเก่านะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะต้อง active เรื่องเวลานะครับเยอะมาก แล้วก็ต้องเข้าไป ในออฟฟิศนะครับ เพื่อที่จะทำงานตรงนี้นะครับ มีลูกน้องมี สมาชิก support อีกเยอะเลย ในการที่จะทำเอเจนซี่ตรงนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันหลายๆคนกำลังมองตัว dropshipping dropshipping คือการนำสินค้าที่เป็น physical product นะครับจากซัพพลายเออร์รายหนึ่ง แล้ว ทำการตลาดนะครับ ไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเอาสินค้าจากจีนนะครับจากอาลีบาบาหรือ AliExpress นะครับแล้วไปทำการตลาดที่ต่างประเทศนะครับจากของ10 US ดอลลาร์อาจจะ mark up ไปที่สักประมาณ30 US ดอลลาร์นะครับมีกำไรส่วนต่าง นั่นก็คือ physical product แต่ไม่สามารถที่จะสร้างราคาสูงมากได้มันมีlimit เพดานราคากำหนดนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับในตลาดมันก็จะแข่งขันกันเรื่อง price war นะครับเยอะมากๆเลยนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่จะทำ dropshipping นะครับต้องไปหาซัพพลายเออร์และก็สินค้ามาเพื่อที่จะสร้างตัว store ของเขาเอง แล้วนำไป drop ให้กับ ลูกค้านะครับคำว่า store นี่ก็คือเป็นออนไลน์เป็นหน้า ตัว virtual ตัว digital store นะครับไม่ใช่เอามาเก็บ ที่ออฟฟิศนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะบอกให้ซัพพลายเออร์ส่งตรงไปได้เลยนะครับ แต่มันไม่จบอยู่แค่นั้นนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือพี่น้องจะต้อง ติดต่อกับลูกค้าเนี่ยโดยตรง นั่นก็หมายความว่าหากลูกค้ามีจำนวน 100 1,000 คนเนี่ยพี่น้องจะต้อง connect กับลูกค้าทุกราย โดยตรงนะครับ หากมีปัญหาเรื่องสินค้าเกิด defect อะไรขึ้นมาพี่น้องก็ต้องเคลมตัวนั้น แล้วก็ต้องติดต่อไปที่ซัพพลายเออร์แล้วก็ต้องส่งไปใหม่ หรือหาก มีปัญหากับลูกค้าก็ต้องปะทะโดยตรง ซึ่งตรงนี้จะเป็น transaction ที่เยอะมากๆนะครับ คนคนเดียวไม่สามารถที่เอาอยู่ได้ในระยะ long term นะครับ และนี่คือปัญหาที่ตามมา ซึ่งหลายๆ คนยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ ส่วนมากก็จะเข้าใจว่าอ๋อไม่ต้องสต็อกสินค้าเอาจากนายกไปส่งนายขอแค่นั้นเอง แล้วก็ทำกำไรส่วนต่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาจะต้องปะทะโดยตรงกับลูกค้าแล้วก็ต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าจำนวนมหาศาล นั่นหมายความว่าเขาต้องมีระบบ support ต้องมีคนจำนวนมากตามมา ยิ่งขยายโมเดลธุรกิจตัวนี้นะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องมีคนจำนวนมาก ติดตามมาแน่นอนและความปวดหัวในการที่จะบริหารจัดการผู้คนเหล่านั้นนะครับ จะตามมาแน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาต้องเรียนรู้เรื่อง digital marketing ด้วย ไม่งั้นไม่สามารถที่จะทำการตลาดให้ดึง traffic ผู้คนมาที่ store ของเขาได้ ในการที่จะขายสินค้านั้นๆนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังคงอยู่ในเรื่องของ Physical Product อยู่ Physical Product มีเพดานราคาครับ เมื่อมีเพดานราคานั่นก็หมายความว่ากำไรนะครับ หากเข้าสู่ระบบ price war คือการปะทะกันเรื่องราคาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามีคนขายไม่ใช่เจ้าเดียวนะ มีจำนวนเยอะมากๆนะครับ แล้วซอสมาจากสมมุติว่าจีนนะครับ มันก็มาจากจีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันจะเป็นตัวแข่งกันว่าใครถูกกว่ากัน เพราะลูกค้าก็จะมองหาอย่างเดียวว่าใครถูกกว่าซื้อคนนั้น ใครถูกกว่าซื้อคนนั้น แน่นอนครับคนขายแน่นอนเตรียมตัวครับกำไรน้อยลงเรื่อยๆ และนี่ก็คือโมเดลของ dropship ซึ่งผมได้ลอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็เจอปัญหา ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ freelance นะครับ freelance เนี่ยเป็นการที่น้อง ไปรับ ตัว service นะครับไป service ตัวบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ ตัวทำกราฟิกนะครับวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่สามารถที่จะไป service ได้นะครับ ก็รับงานมา แต่ข้อจำกัดของมันก็คือว่า พี่น้องมีเวลาจำกัดต่อวัน เพราะฉะนั้นปริมาณงานที่ทำอยู่มันไม่สามารถที่จะ release ออกแบบจำนวนมหาศาลได้ในต่อวัน ซึ่งมันจะมีขีดจำกัดของเวลา และเราต้องใส่กำลังเข้าไปในการที่ active เห็นไหมครับ มันจะไม่เกิด passive ขึ้น นี่แหละครับเป็นจุดที่ทำให้เหนื่อยไม่หยุดนะครับของตัว freelance เอาเลยครับ จุดต่อไปที่ลองแล้วมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ นั่นก็คือตัว affiliate marketing Affiliate Marketing นะครับ คือการที่พี่น้องจับมือเป็นพันธมิตรกับ product ต่างๆ ทั่วโลกเลยนะครับ มีเยอะมากๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในไทยอย่างเดียว มี product สินค้าอยู่เยอะมาก แต่ปัญหาคนเข้าไปเลือก สินค้าผิดที่ผิดทางผิดจุดทำให้กำไรคอมมิชชั่นเนี่ยมันน้อยนะครับ หากเข้าไปที่ Physical Product อย่างมากอย่างเก่งแล้วอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10%นั่นก็หมายความว่าหาก ราคาของสินค้านะครับ ถูกอยู่แล้วนะครับ แล้วกำไรก็แค่ไม่ถึง 10%อีก โอ้โห จะเสียเวลามากกับการที่จะไปโปรโมทสินค้าในลักษณะอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจในการที่จะไปเลือกสินค้าอะไรล่ะ ที่มันขายครั้งได้ประมาณ100เหรียญ200เหรียญ300เหรียญต่อหนึ่งปิดการขาย แล้วไม่ใช่ physical product แต่เป็น digital product ตรงนี้แหละครับที่ หลายคนยังถอดรหัสไม่ออก แล้วเข้าไปในตลาด affiliate เข้าไปผิดที่ผิดทางนะครับ แล้วทำให้ไม่สามารถที่จะทำเงินได้ แล้วก็เลิกลาไปก็เยอะนะครับ แต่ที่ประสบผลสำเร็จก็มีมากเหมือนกันนะครับ แต่เขาเรียนรู้ครับ เขาทำความเข้าใจ ในการที่จะสร้างระบบ system ขึ้นมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ เราต้องเรียนรู้ก็คือตัว digital marketing นั่นก็คือ knowledge นะครับ ความรู้ 2 ตัวนี้นะครับพี่น้องต้องมีความรู้ หากไม่มีความรู้ไปจับเงินยากมากครับ พี่น้องต้องมีความรู้และเป็นความรู้ระดับ world class นะครับระดับโลกที่ถูกต้องด้วยนะครับที่ถูกต้องด้วย แล้วพี่น้องจะต้องมีเครื่องมือ คือ tool เครื่องมือคืออะไรครับ ผมยกตัวอย่างเช่น หากพี่น้องดู YouTube อยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องอย่างน้อยก็ต้องมีคอมพิวเตอร์หรือมือถือนะครับ นั่นคือเครื่องมือครับ หากไม่มีเครื่องมือก็ไม่สามารถที่จะดูได้ถูกไหมครับ ในลักษณะเดียวกันในการทำธุรกิจออนไลน์ก็ต้องมีเครื่องมือเหมือนกันนะครับ YouTube เป็นแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีซอฟต์แวร์ในการที่จะเข้าไปและทำยังไงความรู้เข้ามาชนกับเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพระดับโลกนะครับทำยังไง นั่นแหละครับมันจะออกมาเป็นเม็ดเงินนะครับ แพลตฟอร์มตัวระดับโลกมีอยู่เยอะนะครับทำไมถึงผมเจาะเข้าไปที่แพลตฟอร์มของต่างประเทศเป็นหลักนะครับ เพราะว่าสิ่งที่จะได้ผลลัพธ์นะครับ มีผลลัพธ์สูงมาก หากทำเงินเป็น US ดอลลาร์ต่อหนึ่งการปิดการขาย 100 200 300 US ดอลลาร์นะครับ พี่น้อง convert เป็นเงินบาทไทยจำนวนมหาศาลเลยมันคุ้มกับความที่เรา ทุ่มเวลาเข้าไปนะครับ ผลลัพธ์มันออกมา มากกว่า แล้วตลาด volume มันใหญ่กว่าตลาด local ที่เป็น เราทำ transaction กันอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่ถามว่าในประเทศไทยทำได้ไหมทำได้นะครับ เราจะใช้เป็นลักษณะ residual income เข้ามาจากในไทยด้วยก็ได้นะครับ แต่หลักๆนะครับ พี่น้องควรศึกษานะครับ เปิดโลกทัศน์ให้กว้างออกไปอีกนะครับ ว่าทำยังไงเราสามารถที่เข้าไปทำเงิน US ดอลลาร์ในตลาดต่างประเทศได้นะครับ เราจะสามารถที่จะ ใช้เครื่องมือนะครับที่มีอยู่นะครับ แล้วนำไปใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราเตรียมตัวระบบตรงนี้นะครับ เรารู้เข้าใจว่าหลายๆ คนยังไม่มี skill นะครับ ไม่มีทักษะ เรา design turnkey ให้เลยนะครับ เป็นระบบ Engine ที่สามารถที่จะ ดึงเม็ดเงินนะครับจากต่างประเทศเข้ามาภาษาอังกฤษไม่เป็นอุปสรรคครับ ตรงนั้นถูกออกแบบดีไซน์แล้วไม่ว่าจะเป็นตัว ข้อความรายละเอียดต่างๆนะครับ และตัวกราฟิกต่างๆ ในการที่จะไปนำเสนอนะครับ ตรงนั้นต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจในการใช้งานระบบกันนิดนะครับแล้วน้องจะยกระดับตัวเองไปอีกเกรดอีกระดับหนึ่งเลยในการที่จะทำเงิน ไม่ใช่มาทำเงินจำนวนน้อยๆ ต่อวันอยู่นะครับ เราทำตรงนี้เป็นตัวระบบ Smart Base เป็นตัวระบบ Hub Base ในโมเดลเดียวกับ Uber Airbnb เพราะฉะนั้นน้อง คนเล็กๆ ตัวเล็กๆ สเกลแบบเราขนาดนี้นะครับ สามารถที่จะไปทำแพลตฟอร์มตัวนั้นได้เหมือนกัน เราเตรียมตรงนั้นไว้แล้วนะครับ เพียงแต่น้องเรียนรู้ทำความเข้าใจนะครับ แล้ว ใช้งานมันยังไง นี่แหละครับเป็นจุดที่เม็ดเงินจำนวนมหาศาลจะไหลเข้ามาแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นตัว ClickBank นะครับแล้วก็ Flex Offer นะครับการที่แพลตฟอร์มพวกนี้นะครับมีอยู่เป็นข้อดีตรงที่เขาสามารถที่จะ control เม็ดเงินนะครับจากซัพพลายเออร์เข้ามาว่าเขาจ่ายแน่นอนนะครับทันทีที่เกิดการขายขึ้นเม็ดเงินจะถูกตัดเข้าสู่แพลตฟอร์มทันที แล้วก็โอนเข้าสู่ third party นะครับเข้ามาที่เราอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมันกระจายไปเยอะมากนะครับเดี๋ยวให้น้องดูรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เรา turnkey นะครับทำให้นักเรียนของเราเลยในการที่จะฝึกนะครับเจาะไป 2 จุด จุดแรกเกี่ยวกับเรื่อง Health นะครับจุดที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ make money ออนไลน์เนี่ยผู้คนเจาะ 2 จุดนี้นะครับเป็นตัวหลักๆ เพราะว่าสุขภาพดีมีเงินไหลเข้ามาแบบอัตโนมัตินะครับนั่นคือเพียงพอระดับหนึ่งแล้วนะครับนี่คือ Market Sector ตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับเพียงแต่เราจะทำยังไงในสิ่งที่เขาเตรียม คอมมิชชั่นไว้แล้ว นะครับหากเราไม่เข้าไปเอาคนอื่นก็เข้าไปเอาคอมมิชชั่นตัวนี้ครับ มันมีปริมาณเยอะมากนะครับเป็นหลักพันล้านเหรียญ US ดอลลาร์นะครับหลายๆเจ้าหลายๆแบรนด์ระดับโลก มันก็รวมกันเป็นปริมาณมหาศาลเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปทำงานทำเงินยังไงด้วยกลไกอะไรแล้วเครื่องมืออะไรนะครับซึ่งมันไม่มีใครฝึกใครสอนตรงนี้กันนะครับส่วนมากก็ ไปสมัครเอาลิงก์นะครับแล้วเอาลิงก์ไปแปะใน Facebook กันอยู่ในลักษณะอย่างนั้นซึ่งมันจะไม่มีคนซื้อครับ หากไม่มีขั้นตอนตัว system ที่ถูกต้องนะครับการที่ให้คนคนหนึ่งเข้าไปซื้อได้เนี่ยมันไม่เหมือนยุคแรกๆที่แบบเผลอๆเข้าไปคลิกแล้วได้เงินไม่ใช่แล้วนะครับทุกอย่างมีระบบมีการ warm up มีระบบ sales process กัน เป็น sequence เลยครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับและนี่คือกระบวนการที่เรา turnkey นะครับสร้างให้นักเรียนของเรานะครับในการที่จะฝึกสร้างระบบนะครับ ในส่วนของ Health นะครับเมื่อเจาะเข้าไปก็จะเป็นในลักษณะการออกกำลังกายการ ทำให้สุขภาพดีขึ้นที่บ้านนะครับและเจาะเข้าไปอีกนะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับเจาะเข้าไปสู่ตัว Product แต่ละส่วนเห็นไหมครับก็จะมีตัว Weight Loss มี Get Fit มีทำยังไงให้ฟัน ขาวสุขภาพช่องปากดีขึ้นนะครับก็มีโปรแกรม Affiliate ด้วยกันทั้งนั้นนะครับเมื่อเจาะเข้าไปแต่ละส่วนนะครับในส่วนของ Weight Loss มันก็มีโปรแกรมที่ 1 โปรแกรมที่ 2 โปรแกรมที่ 3 1 2 3 เชื่อมไปไหนครับมันก็จะเชื่อมไปที่ Product แต่ละ Product ที่อยู่ในตัวแพลตฟอร์มต่างๆที่ผมชี้ก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ClickBank ไม่ว่าจะเป็น Flex Offer นะครับทุกเจ้านะครับมี ซัพพลายเออร์อยู่เป็น จำนวนมากนะครับเราก็ต้องเฟ้นซัพพลายเออร์ตัวในที่อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นนะครับว่า เขาให้คอมมิชชั่นเนี่ยปริมาณสูงเนี่ยมีเจ้าไหนบ้างนะครับแล้วสามารถ convert ได้ดีเนี่ยเจ้าไหนบ้าง ซึ่งเรามาศึกษาทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับด้วยแพลตฟอร์มที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยครับทำให้ นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปทำความเข้าใจในการที่จะไปเอาลิงก์ตัวนี้นะครับเข้าไปอยู่ในระบบ ตัว Smart Base นะครับซึ่งเป็นระบบ Ecosystem ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีใครออกแบบระบบดีไซน์ตรงนี้ขึ้นมาผสมผสานระหว่างตัวระบบ Web Base และก็ระบบ Sales Process เป็นตัวเดียวกันนะครับในการที่จะผนึกเป็น 2 ตัวอยู่ในตัว base เดียวกันนะครับและนี่ก็คือตัว ธุรกิจที่จะเดินเกมในยุคหน้านะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องสามารถที่จะนำลิงก์ต่างๆนะครับลิงก์ย่อยแต่ละตัวเห็นไหมครับว่า เม็ดเงินนะครับไม่น้อยเลยนะครับ137 US ดอลลาร์นะครับคอมมิชชั่นก็อยู่ อาจจะ 50 60 แล้วแต่ Product นะครับตัวที่ 2 อยู่ใน Digistore Digistore ก็เป็นแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะทำเงินได้อันนี้เขาให้ 65% นะครับแล้วก็ทำเงินได้111 US ดอลลาร์ต่อ1ปีการขายนะครับตรงนี้จะมี Product อยู่หลากหลายเพราะฉะนั้นเรามี3โปรแกรมเราใส่ไป3โปรแกรม3ลิงก์ถูกไหมครับก็เชื่อมต่อไป3 Product นะครับและนี่ก็คือสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวนะครับก็ยังมีผู้ชายอีกถูกไหมครับแล้วจะลิงก์เชื่อมต่อเป็น multiple อย่างนี้นะครับเป็นระบบ Ecosystem อยู่ในนั้นนะครับนี่แหละครับ คราวนี้กระบวนการของมันก็คือเราจะเรียนรู้ทำความเข้าใจยังไงอันนี้ผมดีไซน์ turnkey ให้แล้วนะครับนำ engine ตัวเครื่องยนต์นี้ไปใช้งานได้เลย แล้วเราจะทำความเข้าใจกับระบบนี้ได้ยังไงต้องศึกษาเรียนรู้นะครับเข้ามาที่ Line @พิทักษ์ AI Line @พิทักษ์ AI นะครับแล้วเราจะสร้างระบบอย่างนี้ ขึ้นมาดึงเงินจากต่างประเทศ US ดอลลาร์นะครับทำการตลาด Marketing ออนไลน์ที่นู่นทำยังไง แล้วดึง traffic เข้ามายังไงแบบ fast traffic หรือแบบ organic traffic นะครับเดินคู่กันเลยใช้ระบบ email marketing ระบบ Auto Response ทำงานยังไงในการที่จะสื่อสารกับผู้คนไม่ใช่จะขายจะขายจะขายอย่างเดียวจนเขาแบบไม่อยากจะเปิดเมลมีวิธีการยังไงทำให้เขาอยากจะเปิดเมลของเราทุกครั้งที่เราจอดส่งเข้าไปนี่เป็นเคล็ดลับหมดเลยครับเป็นเคล็ดลับหมดเลยที่เรา ใช้เวลาศึกษามากนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้จาก กูรูของต่างประเทศระดับ top หมดเลยว่าเขาทำยังไงเขาทำเงินหลักล้าน US ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ยเขาทำยังไงนะครับและตลาดที่เขาพุ่งไปก็คือ affiliate เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ไปที่ dropship เขาไม่ได้ไปที่ตัวอื่นเลยนะครับ affiliate แล้วเขาสามารถที่จะสร้างแรงเฉื่อยของเม็ดเงินแบบ auto ได้ตรงนี้แหละครับที่เป็นสุดยอดของมันนะครับพี่น้องเข้ามาที่ Line แอดพิทักษ์ AI นะครับเข้ามาดูว่าระบบกลไกทำงานยังไงรีบ นำความรู้นี้ไปใช้รีบนำความรู้ไป ทำงาน นำเงินเข้ากระเป๋าของพี่น้องด่วนนะครับ เพราะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะครับ ทุกคนถอยหลังกลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์ในการที่จะทำเงิน แต่วิธีการที่ถูกต้องอย่างน้อยคนที่จะรู้อยู่นะครับ ครับวันนี้ผมต้องขอกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันในการที่จะ set up ระบบ ทำเงินกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบอสพิทักษ์จากการวิเคราะห์ข้อมูลของแอนนาการตลาด Affiliate เป็นรูปแบบธุรกิจออนไลน์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด และการตลาดแบบ Affiliate ทำให้คุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ และบริการที่ผู้คนพูดถึงมาก ในรูปแบบเนื้อหาของคุณเองได้ โดยที่คุณสามารถเข้าร่วมโปรแกรมเป็นพันธมิตรจากแพลตฟอร์มระดับโลก ได้เช่น ClickBank JVZoo Flex Offer Warrior Plus และยังมีร้านค้ารายใหญ่แบรนด์ระดับโลกอื่น ๆ อีกมาก คุณสามารถใช้ลิงก์ Affiliate เพื่อส่งเสริมให้ผู้คนซื้อผลิตภัณฑ์ได้เมื่อมีคนคลิกที่ลิงก์ ของคุณคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่น จากราคาขายโมเดลลักษณะนี้ คุณสามารถสร้างรูปแบบธุรกิจในการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติ ได้หากคุณเข้าถึงการเรียนรู้ระบบ Eco Smart Bay ที่โค้ชพิทักษ์กำลังฝึกนักเรียนนออยู่ขณะนี้ จะเป็นการพลิกเกมธุรกิจในการสร้างรายได้มหาศาลในระยะยาวแบบอัตโนมัติ โดยคุณสามารถสร้างระบบเพียงครั้งเดียวแล้วปล่อย auto run และคนอื่นสามารถดูได้อย่างต่อเนื่องหลายครั้งผ่านลิงก์ Affiliate ของคุณ ซึ่งจะไม่มีวันหมดอายุดังนั้น คุณสามารถสร้างรายได้แบบต่อเนื่องได้แบบอัตโนมัติในระยะยาว